เอาหนึ่ง
โมเลีย
เนี่ย
สวัสดีครับผมอยู่ช่องโก๋รถไถฟอร์ดยามเย็น
มาวะ
วันนี้
นี่วัดนี่ถึงนี่
มาอัดสายไฮดรอลิก
ห้าหน
ฮิตาชิ
5 นิ้ว
อ้าวโอ้สวัสดีพี่
เอ้าสวัสดีครับ
อะไรนะ
อ้าว
โอ้
โกรถไถฟอร์ดซิ่งบ่
ครับ
โอ้
5 นิ้วครึ่ง
บาท
มายังไงมายังไงนี่นี่
มาถ่าย 2 จุด 2 จุด
มา จะ
FC เฮียได้นี่
อ๋อเลย
FC
ได้เลยได้เลยมาเลยไม่ผิดหวัง
ครับ
เรา
อะไรนะ
ขายฝีมือ
เปิดตลอดเปิดตลอดอะไรนะ
เปิดทุกวันไม่มีหยุดเซ
ไม่มีปิด
เปิด
เว่นยังต้องหลบ
เอ้ย
เซเว่นเจอร้านต้องหลบนะครับ
<laughs> เซเว่นจังหลบ
ไม่มีป่วยแล้วกันเลย
ปิดร้านปิดร้านไปเที่ยวบ้างโอ้ย
หานี่ ไม่ต้อง
นี่
เราประเภทมนุษย์ค้างคาว
หาความสุขหน่อย
ร้าน
เฮ้ย
นุสารชนะแท็กเตอร์
รู้จัก ลิงลมไหมแวบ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 
สายไฮดรอลิกครับมาตรฐานเลยครับนี่รถแมคโครทุกรุ่นทุกยี่ห้อแกรู้จักหมด
แวบไปแวบมา
มาตรฐานมาตรฐาน
ใครเป็นคนอัด
ได้เลย
วันนี้มาเจอเสียติน
หมายเดี๋ยวให้เป็นตัด สายนี้ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยว
โดยบังเอิญที่ประโคนชัย
ตอนสุดท้ายอย่างเดียว
ต้องลูกพี่นะครับ
เช็คบินอย่างเดียว
มาไถนาก็จะกลับบ้านมาเจอ
โอ้ไม่เคยมาผมเก็บร้านเลยดูนี่ไม่มีที่จะไว้แล้ว
สวยงามแล้วสวยงามแล้วเนี่ยมาเข้ามาดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว
น้อง
โอ
สายติดรถกลับ
้
ดูดิ
มันจะไม่มีทางเข้าแล้วเนี่ย โอ้ ตายเลยดูทางนี้หมายังเข้าเกือบไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วจะไปเข้าร้านกระจอกกระจอกทำไมเรา
โอ้
ฮะ
ไม่มีของไงต้องมองยังแม่ง
โอ้ย
ใช่ไหมล่ะ อันนี้ ขายกันเอง
ขายกันเอง
คุยกันได้
ผมว่าต้องไปเปิดอยู่ข้างนอกแล้วเอาร้านใหญ่ๆหน่อย
โอ้ไม่เอาเอาแค่นี้ละ
นู่นน่ะเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยน่ะ
มีเนี่ย40 กว่าไร่
นั่นแหละไปเปิดตรงนั้นแหละมันจะได้ใกล้หน่อย
17 กิโล
ย้ายไปนู่นเลย
ตายหรือไม่ตามกันเลย
<laughs>
อ๋อแต่นั้นมหาศาลเลย47 ไร่46ไร่
ตรงนั้นนะ
บ้านไหนบ้าน
หัววัว
หัวบัว
ซ้ายมือนั่นแหละ
ที่ปลูกอ้อยนะ
วม 17น่ะ
ไอ้ที่ขุดร่อง
ที่ปลูกอ้อยน่ะ
ไม่ใช่ ติดไปเลยไปหน่อยดิหน้าอนามัย
เลยไปหน่อย หน้านาไหม
ซ้ายมือของนายก
อ๋อ
นี่อะไรเนี่ย
ใช่นี่แหละของขายดีเลยเนี่ย ใช่ มาน็อตมาที่ไหน ยังเลยติดอัดสายอยู่เลยทำอะไร
นี่ครับ
ฮะ เดี๋ยวมาเลยมาจะวันตอนไหนหรอ โอเคโอเคมาเลยมาเลยมาผมค่ะ
นี่อันนี้ครึ่งท่อนบ่
ได้ จ้ะ โอเค นี่แหละครึ่งท่อน
อันนี้ครึ่งท่อนเหรอ
จ้ะ
ใส่รุ่นไหน SK 100 120
PC 120รุ่น5
โคมาสูก็ใส่ได้เหรอ
มันก็ตัวเดียวกันนะ
เอ๊ะมันบอก SK เนี่ย
มันตัวเดียวกัน
ลูกเท่าไหร่เนี่ย ลูกเท่าไหร่
20,000 กว่าบาท
20,000เท่าไหร่
หลังไม้หลังไม้
อ๋อ
หลังไม้
20,000 กว่า
หลังไม้หลังไม้
ไอ้กวางอยู่หลังไม้ไหม
เดี๋ยวเราบอกพูดไปมันก็ไม่ดี
อันนี้ผมไม่มีไม้เนี่ยผมถือโทรศัพท์อยู่
นะ
ผมถือโทรศัพท์ไม่มีไม้
หลังไม้หลังไม้มาโทรมาต่อรองเอา
<laughs> โอ้โหนะครับอะไรรถไถเพียบเลยครับนี่
เบอร์โทรศัพท์ว่ามาเลย 081
อ่ะ
718 5890 เนี่ย
อ๋อ หลังไม้ครับ
จ้า
หลังกล้องหลังกล้อง
นี่อันนี้ PC 100รุ่น3
มีทุกรุ่น
อ๋อ
อันนี้มันจะไม่เหมือนกันละ
ครับ
กับไอPC 120รุ่น5เนี่ย เยอะเนี่ยยัน SK 200
เค 200ก็มี
ขาย ขายแต่อะไรแต่ไม่ขายแมคโครเนาะ
เนี่ยบุ้งกีเล็กก็มี เนี่ยตัวเดิน คูโบต้าก็มี
ไปเดี๋ยวเราไปดู
นี่ครับ นี่ครับ เยอะแยะ PC 60
นี่ไง PC 120
ได้ก็ถ้าตัวเดียวกัน
ไอ
กับ SK 120 Mark 3
สมมติว่า ทดสอบเอาไปใส่ก่อนได้ไหมสัก1 เดือนได้ไหม
มันต้องทดสอบมันขายไปเป็นร้อยร้อยลูกแล้ว
บอก
ขายไปเป็นร้อย
อ๋อ ขายเป็นร้อย
มันไม่ได้ขายลูกสองลูกนะ
แล้วรับประกันกี่เดือน
มีปัญหาค่อยว่าจะพังก็คือน้ำมันแห้งมันช่วยบ่ได้
ฮะ บอก
ซอยบ่ได้ น้ำมันแห้งอย่ามาโวยวาย
<laughs>
เดี๋ยวมาโวยวายเดี๋ยว ทางเขาจะสวนนั่นแหละ
เออ
เหมือนเทอร์โบนั่นแหละ แกนขาด แกนไหมเนี่ยน้ำมันไม่ขึ้นเนี่ย
มันไม่ขึ้น
ใช่ไหมจะมาโวยวายยังไงปั๊มน้ำมันจะพอดีเลย ต้นทางหล่อลื่นมาได้
นี่ครับจะเข้าไปดูข้างใน
เนี่ยเราเริ่มนั่งปุ๊บ
มากับเสียตินเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในในการอัดนะครับแต่ไม่ให้ดูเทคนิคการอัด
ตัวใหญ่ มีสีอ่ะนี่
ครับ
สีสเปรย์เป็นผสมเนี่ย
ฝากกดติดตามกด
รถนี่แหละ
ไลค์ให้ด้วยนะครับช่องใหม่โก๋รถไถฟอร์ดซิ่งครับสวัสดีครับ